ครับ ช่วงนี้นะครับ โดนของแล้วนะครับ <laughs> โดนของใหญ่แล้ว ลากคันลงไปแล้วนะครับ ไม่รู้ปลาอะไร โอเคนะครับ ทิ้งเซฟไปเมื่อกี้ ทิ้งไปสองรอบแล้ว ระยะ 54 นะครับ กดแรงอยู่ โอเค เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงครับ กดแรงมากนะครับ สายชิ่งที่ใช้นะครับ เป็นชิ่ง PE นะครับ ประมาณ 0. PE 3 นะครับ PE 3 ตรงนี้กดแรงอยู่ เอาอัดไม่ขึ้นนะครับ โอเค แรงมากนะครับ ทิ้งเซฟ ยังอัดไม่ขึ้นนะครับ ยังแรงอยู่ พามาถึงตรงข้างหน้าแล้ว ตรงนี้ยังไม่เห็นตัวนะครับ นี่ ดูนะครับ พากันไปอยู่ด้านข้างเลยนะครับ จะไปอยู่ด้านข้างตลอดเลย อัดยังไม่ขึ้น คือถ้าอัดแรงเกินนะครับ กลัวว่าคันเบ็ดมันจะหัก ไอ้ตาเบ็ดมันจะหักนะครับ ก็เลยดึงๆ รั้งๆ รั้งๆ ไว้ ยังไม่เห็นตัวนะครับ ใช้เวลาไปเยอะเหมือนกัน หลายนาทีแล้ว นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวจะเล่นไปเรื่อยๆ โอ้ งัดครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ ปรากฏว่ายังพุ่งออกไปเต็มที่ โอ้ แรงมาก โอเค เดี๋ยวค่อยถ่ายต่อ ครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วนี่ <laughs> น่าจะเป็นสวายเมื่อกี้ เห็นมันขึ้นไอ้กระดูกหลัง เกล็ดหลัง สายชิ่งออกเมื่อกี้ผูกขาด ผมดึงกลับมาเมื่อกี้ จะผูกให้มันแน่นสักนิดเมื่อกี้ก็ขาดเลย แต่ว่าผูกใหม่แล้ว เข้าฝั่งแล้ว ไม่รู้พันไอ้นั้นหรือเปล่า ไม่รู้ติดหรือเปล่า ออกไป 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 <sighs> ยอมได้แล้ว เห็นคันทั้งคันไหมพี่
ไม่สุดครับพี่ไม่สุดตอนนี้เริ่มได้แล้วครับพี่ตอนนี้เริ่มได้ ตอนนี้ผมเน้น action คันกับคนนะครับพี่
หมดแดง โอเคพอก่อนก็ได้
ครับผมพี่
เพราะมัน ไม่รู้อีกนานแค่ไหน โอเค
<laughs>
ครับสำหรับหมายบ่อสักวันนี้นะครับ เล่นอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ คันระยะ54คันระยะ54นะครับ สาย เมน18ปอนด์นะครับเมน18แล้วก็ชิ่ง สาย PE นะครับ PE 3ปรากฏว่า สำเร็จนะครับ นี่ ยี่สกไซส์คิดว่าน่าจะประมาณไซส์6ไซส์7คิดว่าน่าจะได้นะครับ ดู มันติดนะครับโอ้ยเกี่ยวจมูก ว่าแล้วทำไมมันเอาขึ้นยากจัง โอ้ยอุ้ย สุดยอดนะครับเกี่ยวตรงข้างปากนะครับไม่รู้เป็นอ๋อ ตะขอสั้นนะครับ ตะขอสั้นเกี่ยวที่ปากแล้วก็ตะขอยาวเปลี่ยนเกี่ยวที่หางนะครับ ถึงว่าเอาขึ้นยากมากเลย หนัก โอเค สุดยอดมาก เยี่ยม
ขอบคุณครับ